เห็นนะครับนี่ก็คือ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรามาเที่ยวกันแล้วก็เจอแบบเป็นแบบตลาดนะครับ มันจะอยู่ตรงสี่แยกพอดีครับผม ครับเดี๋ยวเราเดินดูว่าตรงนี้มันมีอะไรดีๆบ้าง ก็จะเป็นแหล่งที่เสื้อผ้านะครับ ถูกๆนะครับเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายเสื้อผ้าเด็กนะครับในอย่างไอตัวนี้แค่สามสิบห้าเอง โอ้เสื้อตัวสามสิบห้าบาทเนี่ย นี่นะครับเสื้อราคาถูกๆนะครับนี่ ครับผม
आओ
Sir
bye bye.
sir
Hello
papad papad
Hindi जी नहीं पापड़ खाते हुए बोले दे रहा है हमें
papad papad photo लो photo
already already
smile नहीं करता भाई, मत मत कीजिएगा फोटो, बेकार होती है फोटो।
खाली फ्लैश मार रहे हो यार।
อันนี้ก็ friendly นะครับอันนี้เป็น friend เอาละ
हाँ मत कीजिए, इधर ही खींच ले यार, जैकेट ही खींच ले।
Hello sir, hello.
In Thai เนี่ยข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ
Papad
ป้าป้าอ๋ออินเดียป้าป้า in Thailand เขา
Indian papad
Indian पापड़ नहीं है ये,
เขา ข้าวเกรียบ
पापड़ ये
ป้าป้า
पापा नहीं है ये, पापड़ है पापड़।
เนี่ยเนี่ยป้าป้า
पापड़ है, पापा नहीं है, पापड़ है।
โอเคเอาดิ ครับ
फाइन चीज
ป้าป้าเนี่ย
This one chowmein flavor. Chowmein, you know chowmein?
ฮะ
Chinese flavour.
Chowmein.
เจ้ามิน
Not chowmein, noodles.
<laughs>
Noodles, I know you noodles, you know?
Noodle noodle รู้
This one noodles flavor.
อ๋อ นี่ครับป้าป้าครับวันนี้เราก็ได้ชิมป้าป้า
पापा नहीं नहीं पापड़.
नमस्ते, पचास रुपए तो गए।
ป้าโอเดินทางต่อ
Hello ma'am,
Yes, madam. Come decide.
นี่พี่เขาก็เริ่มเก็บข้าวของกันแล้วนะครับ Hello yes sir. เห็นตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันแล้ว อันนี้ก็ถุงนะครับ ถุงก็สวยๆเนี่ย
Hello.
<laughs>
क्या हाल है?
ไปครับเราเดินทางกันต่อ อันนี้ก็คือร้านกระเป๋าครับ โอเคเป็นโอเค Hi bye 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 friend
ಬಂದ್ ಮಾಡಿದ್ರ ಮಾಡಿದ್ದು.
ไปครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ตอนกลางวันเราก็เดินมาทีนึงเขาก็จำหน้าเราได้แล้วนี่แล้วก็กลางคืนแล้วก็เดินมาอีกรอบหนึ่ง นี่เป็นร้านเกงยีนนะครับตัวนึงก็สองร้อยห้าสิบรูปีนะครับ นี่เป็นตลาดตลาดสั้นๆนะครับ